คือสัญญาณอวสานเงินสดนะครับ ตอนนี้มีประเทศหนึ่งที่เริ่มมีการจำกัดสิทธิ์แล้วนะครับ ในการใช้เงินสด คือไม่ให้มีไว้ในครอบครองส่วนตัวมากกว่าที่เขาตั้งเอาไว้ ฉะนั้นแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไป เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story วันนี้เรามาเข้าหัวเรื่องเกี่ยวกับอวสานเงินสดนั่นเองนะครับ ถ้าพูดถึงประเทศที่มีการเริ่มที่จะใช้เป็นเงินดิจิตอลประเทศแรกคือประเทศจีน แต่ปัญหาคือว่าการใช้เงินดิจิตอลในประเทศจีนอ่ะประเทศมันใหญ่ใช่ไหม เขาก็เลยไม่ได้หักดิบนะครับ มีการใช้ดิจิตอลหยวนเนี่ยบางส่วน แต่ทางประเทศอิสราเอลนะครับ เขาประกาศมาเลยว่าเขาจะจำกัดเงินสดนะครับ ที่จะใช้ในครัวเรือน ใช้ในด้านธุรกิจ ใช้ในด้านส่วนตัวนะครับ คือมีการจำกัด budget เรียบร้อยนะครับ ว่าห้ามใช้เกินนี้ เพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าป้องกันการก่อการร้ายนะครับ เงินสดเนี่ยเป็นความเสี่ยงอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากการก่อการร้ายนั่นเอง เอาแหละนะครับ เขาก็เลยมีการเริ่มให้ประเทศอิสราเอลมีการปรับใช้นะครับ เป็นเงินดิจิตอลแทน แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อว่าลาสเดวิดนะครับ เขาก็มากล่าวว่า เฮ้ย เอางี้สิ ประเทศอิสราเอลรับ Bitcoin เหมือนประเทศเอลซัลวาดอร์สินะครับ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้มีการ confirm อะไร เราดูกำหนดการของเขาก่อนดีกว่า เขากำหนดการมาอย่างนี้นะครับ นับตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาข้อจำกัดการใช้เงินสดนะครับ ได้เข้มงวดขึ้นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ ในการทำธุรกรรมส่วนตัวหรือ หกพัน shekel นะครับ และ สี่พันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในธุรกรรมนะครับ ทางธุรกิจหรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน shekel โดยคาดว่าข้อจำกัดเพิ่มเติมอีกในอนาคต เพื่อห้ามไม่ให้กักตุนเงินสดนะครับ มากกว่า เอ็น ไอ เอส ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยหกสิบ ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สองแสน shekel ในที่พักอาศัยส่วนตัวนะครับ ทำให้ตรงนี้นะครับ มีการกล่าวออกมานะครับว่า เฮ้ย ในเมื่อประเทศอิสราเอลเนี่ยประกาศอย่างนี้ แปลว่าประเทศอื่นๆเนี่ยจะมีการใช้ระบบเงินดิจิตอลเนี่ยตามกันนะครับ เนื่องจากว่าอิสราเอลเนี่ยมีแผนนะครับที่จะใช้เงินดิจิตอลเนี่ยมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนื่องจากปี สองพันสิบเจ็ด มีการ ทำ report ทำการวิจัยนะครับ แล้วก็มีการร่างกฎหมายให้ผ่านนะครับ เป็น CBDC นั่นเอง แต่ปัญหาคือว่าในระหว่างนั้นเทคโนโลยีมันไม่พร้อมนะครับ มันก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับ จนมาประมาณปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับ ไอ้ Ripple หรือกระแสของ XRP ก็มีเทคโนโลยีตรงนี้ แต่เมื่อหลังจากโควิดนะครับ ทาง Ripple ก็ได้เสนอตัวไปว่า เฮ้ย สนใจไหมที่จะใช้เทคโนโลยีของ XRP แต่ทางอิสราเอลเขาบอกว่าเขาใช้ของ Ethereum นะครับ แล้วก็ทำ CBDC ของตัวเองขึ้นมา ฉะนั้นเราจะเรียกเลยว่าเป็น Digital shekel นั่นเองนะครับ ที่จะเกิดขึ้น เอาแหละนะครับ ณ ตอนนี้ก็มีหลายคนนะ อย่างเช่น ลินอาร์เดนนะครับ ก็เขาบอกว่าประเทศอื่นจะมีการใช้ในอนาคตเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับ และหนึ่งในนั้นคือตุรกีใกล้ๆอิสราเอลสักหน่อยนะครับ ตุรกีเนี่ยแน่นอนละนะครับ แล้วก็จะมีประเทศบางประเทศที่เป็นยุโรป แต่ถ้าเกิดจะมีการใช้นะครับ การปรับ pattern ปรับรูปแบบจากเงินดิจิตอลมา CBDC นะครับ น่าจะเป็นประเทศอิสราเอลที่มี pattern นี้ดีที่สุดนะครับ ดูอย่างเอลซัลวาดอร์ เอลซัลวาดอร์จะสนใจแค่ Bitcoin แล้วก็มีการทำพันธบัตร Bitcoin เท่านั้นนะครับ ไม่มีเรื่องของเงิน CBDC ณ ตอนนี้นะ ยังไม่ได้ประกาศผมยังไม่ได้ข่าว แต่เอาแหละนะครับ มันมีประเทศหนึ่งที่ใช้ CBDC เหมือนกันนะครับ ในโซนของอเมริกาใต้นั่นคือประเทศเวเนซุเอลานะครับ ตรงนี้เขาก็มีการประกาศเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ประมาณปลายปีที่แล้ว แต่น่าจะยังไม่มีการใช้นะครับ ฉะนั้นอเมริกาใต้เนี่ยก็จะมีอยู่สองประเทศหลักๆนะครับ ก็คือเอลซัลวาดอร์ที่ใช้ Bitcoin นะครับ แล้วก็ CBDC ที่เป็นฝั่งของเวเนซุเอลานะครับ แต่ประเทศอิสราเอลมีความพร้อมนะครับ คือตอนนี้เป็นยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับ คือจะมีการใช้เงินดิจิตอลนั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าการ collapse เนี่ยของเงินดอลลาร์ในครั้งนี้อาจจะทำให้ประเทศอิสราเอลเนี่ยเลือกเงินสกุลดิจิตอลสักหนึ่งหรือสองหรือสามสกุลนะครับ แล้วก่อนที่จะเปลี่ยนถ่ายมาใช้เป็น CBDC นะครับ เนื่องจากว่าอ่า CBDC เนี่ยมันมันมันมีมาตรฐานนะครับ แล้วก็ใช้ในการปกป้องค่าเงินในประเทศได้นะครับ ฉะนั้นเขาต้องเลือกใช้ CBDC แน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ต้องมีเงินดิจิตอลเนี่ยเกี่ยวด้วยนะครับ พวกคริปโตนะครับ และหนึ่งในนั้นที่ผมได้ยินข่าวมาประมาณต้นปีนะครับ คือแบงก์ในอิสราเอลเนี่ยเริ่มที่จะมีการรับนะครับเงินสกุล Bitcoin มากขึ้นในคลังสำรองนะ แล้วมีการใช้จ่ายเงินที่เป็น Bitcoin มาก มาพูดถึงประเด็นตรงนี้นะครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับ ในเรื่องเล่านะครับว่า เฮ้ย มันหมดยุคแล้วนะ ของเงิน เงินแบงก์เงินพันธบัตร อันนี้เป็นสัญญาณคืออะไรนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่า back up อเมริกาจริงๆ พี่ใหญ่คืออิสราเอลนะครับ เป็นไปได้เหมือนกันว่า ในช่วงประมาณกลางปีเนี่ย เราได้ยินข่าวเหมือนกันนะครับ ว่าประเทศต่างๆเนี่ย เริ่มที่จะ เขาเรียกว่าทิ้งพันธบัตรรัฐบาล ที่เป็นเงินดอลลาร์ และหนึ่งในนั้นที่นำร่องก่อนนะครับ นั่นก็คืออิสราเอลนะครับ ก็ไปพร้อมๆกับรัสเซียนะครับ ดังนั้นอิสราเอลเริ่มทิ้งเยอะ เยอะขึ้นนะครับ พันธบัตรรัฐบาลที่เป็นดอลลาร์สหรัฐคือ เริ่มที่จะทิ้งนะครับ จริงๆจีนกับรัสเซียทิ้งก่อนละ แต่ ทิ้งเยอะจริงๆนะครับ ก็น่าจะเป็นอิสราเอลและประเทศอื่นๆเนี่ยเริ่มเห็นแล้วว่า อิสราเอลทิ้งเนี่ยเขาก็เริ่มทิ้งเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มบริกนะ ตอนนี้ก็เริ่มขายเทขายพันธบัตรรัฐบาลออกมาแล้วนะครับ จนทำให้ อเมริกาเนี่ยนะครับต้องเจอปัญหาของค่าเงินนั่นเอง ตอนนี้อยู่ในช่วงของค่าเงินนะ ระหว่างดอลลาร์กับคริปโต ส่วนหนึ่งนะครับ ในวันนี้ที่คริปโตเนี่ยไม่ไม่กลับมาเขียว เป็นเพราะว่า อเมริกาเนี่ยประกาศนะครับ เหมือนกับว่าไปก่อกวนในประเทศไต้หวันนะครับ กลายเป็นชนวนคุกรุ่นนะครับ หรือสงครามนั่นเองนะครับ เพราะว่าอเมริกาเนี่ยต้องการจะหนีหนี้ ผ่านสงครามนะครับ แต่เรามั่นใจได้ว่า อ่าหนี้นะครับต่างๆเนี่ย เราก็เห็นแล้วนะครับว่าทางข้างบนเนี่ยเขาพยายามที่จะคุมอเมริกาอยู่ เรื่องของน้ำมันเรื่องของอาหารนะครับ ไม่ให้อเมริกาเนี่ยไปรบนะครับ เนื่องจากอเมริกาน่าจะสร้าง เขาเรียกว่า ความบอบช้ำให้กับโลกพอสมควร ถ้าเกิดทำสงครามตอนนี้ นะครับ ดังนั้น การทำครั้งนี้ในสงครามไต้หวัน ล่อจีนหรือยั่วยวนจีนน่ะโดยที่ทางสหรัฐอเมริกาส่งรัฐมนตรีคนหนึ่งไปที่เป็นผู้หญิงนะนะครับ เราก็ไปพูดนะ นะครับ ดังนั้น เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ทำให้ตลาดคริปโตเนี่ยเกิดการแพนิค นะในวันนี้นะครับ ในวันสองวันเนี่ยแล้วก็ดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้น ฉะนั้นผมเชื่อเลยว่านะครับว่าในตลอดเดือนสิงหาคมเนี่ย จนถึงเดือนกันยายนนะครับ ที่จะเข้าประชุมของเฟดเนี่ย จะมีข่าวแบบนี้ออกมาตลอด นะครับ ฉะนั้นข่าวแบบนี้จะออกมาตลอดจนทำลายราคาของเงินนะครับ ที่เป็นค่าเงินของ ของของคริปโตเลยนะครับ คือไม่ยอมให้คริปโตเนี่ยโตไปมากกว่านี้ นะครับ จะทำเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้น เรื่องนี้มันมีการกำหนดไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีหลายคนพูดไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณกลางปีอย่างไมค์โนวแกรสนะครับ แล้วก็นักวิเคราะห์ของธนาคารหลักๆนะครับ ที่เป็น อ่าพวก Goldman Sachs พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีการพูดเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ว่าเฮ้ย สถานการณ์ตอนนี้คืออเมริกาต้องการทำให้ค่าเงินของตัวเองแข็งขึ้นโดยการขึ้นดอกเบี้ย และเมื่อไหร่นะครับที่อเมริกาเนี่ยจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับ นั่นก็คือประมาณเดือนกันยายน ถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้นะ เขาบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้า เงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งสูงมากๆเลย นะครับ จนทำให้ค่า ซี พี ไอ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนะครับ มันครุกรุ่นจนทำให้เฟดเนี่ยไม่สามารถที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้ ฉะนั้น หัวใจหรือ keyword จริงๆนะครับ นั่นก็คือเฟดไม่สามารถที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้นั่นเอง คริปโตถึงจะมีการ พุ่งอย่างรุนแรงนะครับ หลังจากนี้ และในช่วงนี้เราก็ต้องเก็บของไปก่อน ถ้าสถานการณ์ยืดเยื้อ คุณก็ต้องรับมือนะครับ กับสถานการณ์ในอนาคต ช้อนให้ดีนะครับ แล้วก็เก็บให้ดีนะครับ เพราะเงินดิจิตอลเนี่ยอีกหน่อยสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันมันจะช่วยชีวิตคุณเลยนะครับ มันพลิกชีวิตคุณเลย เพราะว่าประเทศต่างๆ เริ่มที่จะใช้เงินดิจิตอลมาก ฉะนั้นผมก็บอกประมาณนี้นะครับว่าเงินดิจิตอลจะมาแล้วนะครับ และไม่ได้ชี้ชวนในการลงทุนนะ คุณลองคิดเองตามข้อมูลที่ผมนำเสนอนะครับ แล้วคุณลองหาทฤษฎีของคุณว่า จะทำยังไงให้เงินดิจิตอลเนี่ยมันไม่มานะครับ มันไม่มีตัวตนจริงๆ มันไม่สามารถทำได้ นั่นก็คือคุณต้องเลิกทำการพิมพ์เงินนั่นเอง โดยเฉพาะ Bitcoin ใช่ไหมนะครับ ดังนั้น คุณต้องไม่มีการแบบดัดแปลงนะครับ นโยบายทางการเงิน หรือมีการ ปรับเปลี่ยนนโยบายหรือแต่งนโยบายทางการเงินนะครับ ไม่งั้น Bitcoin ก็ไม่ได้เกิดขึ้นมา ดังนั้นสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญว่า ยุคดิจิตอลเริ่มมาแล้ว อยู่ที่คุณเชื่อหรือไม่เชื่อ จะปรับตัวหรือไม่ปรับตัว อันนี้แล้วแต่เลย สำหรับส่วนตัวผมนะ ตอนนี้นะครับ ถ้าเงินสดกับ เงินดิจิตอลเนี่ย เงินสดเนี่ยผมจะให้เหลือแค่ สามสิบ นะครับ เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินดิจิตอลเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะผมมั่นใจว่าเงินดิจิตอลมาแน่นะครับ และมันจะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตท่านด้วย เปลี่ยนชีวิตผม เปลี่ยนชีวิตคุณนะครับ ดูอย่างประเทศอิสราเอลเริ่มที่จะมีการผลักดันเงินสกุลดิจิตอลแล้วนะครับ เขาอาจจะใช้ CBDC ก็ได้ แต่อาจจะมีเงินสกุลอื่นๆที่เป็นเงินสกุลคริปโตอย่างน้อย Bitcoin กับ Ethereum ที่เขาจะพอ มีการใช้จ่ายนะครับภายในประเทศนะครับน่าจะมีบ้างนะครับแต่อาจจะไม่ใช่เมนหลัก นะ นั้นตรงนี้เตรียมตัวนะครับว่ามันมาแน่ และมันจะพลิกชีวิตคุณแน่นอนนะครับเงินดิจิตอลจะพลิกชีวิตคุณนะครับเพราะมันมาแน่ นะครับและใครที่จะเก็บตอนนี้ก็คือทองคำกับเงินดิจิตอลเท่านั้นนะครับพวกคริปโตเท่านั้นนะครับถึงจะทำให้คุณเนี่ย สามารถฝ่าฟันยุคของสงครามนี้ไปได้ ผมพูดประมาณนี้นะครับเพื่อจะให้คุณเตรียมรับมือกับสถานการณ์ตอนนี้ให้ดี นะครับว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ไอ้คริปโตเนี่ยมันจะเป็นมากกว่าการเก็งกำไรละมันจะเป็นทั้งเงิน มันจะเป็นทั้งกองทุนสำรองนะครับมันเป็นทั้งพันธบัตรและมันจะเป็นอีกหลายอย่างนะครับขึ้นอยู่กับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะพัฒนาไปไกลขนาดไหน และมันอาจจะเป็นอะไรที่อยู่รอบๆชีวิตของคุณนะครับอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคุณที่คุณจะต้องเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอลนะครับเพื่อจะทำให้ คุณสามารถเอาชนะนะครับกับความ มั่งคั่งได้พิชิตความมั่งคั่งให้ได้นะครับผมเชื่อว่าเงินดิจิตอลมาแน่นะครับคุณเชื่อหรือไม่ถ้าเชื่อนะครับกดหนึ่งได้เลยถ้าไม่เชื่อบอกไร้สาระกดสองนะครับและผมบอกอย่างหนึ่งนะว่าดอลลาร์นะ ตอนนี้นะครับ ส่วนเซแล้วนะ ทำแต่การแต่ง ค่าเงินตัวเองให้เงินตัวเองแข็งที่สุดสุดท้ายแล้วมันจะได้แค่การยืดเวลาและระเบิดเวลา นะครับพอมันระเบิดมาเมื่อไหร่เนี่ยตัวใครตัวมันนะ นะครับโดยเฉพาะเงินดอลลาร์ผมบอกประมาณนี้นะว่าตัวใครตัวมันนะครับเตรียมรับมือให้ดีกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในข้างหน้าและผมเชื่อว่ายังไงก็น่าจะเป็นเดือนกันยายนนะครับเพราะว่า ปฏิทินนะครับของชาวยิวนะครับในพวกจันทรคติเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกออกมาว่าเฮ้ยทำไมสถานการณ์มันต้องเป็นเดือนกันยายน นะครับทำไมมันตรงขนาดนั้นอาจผมอาจจะไปลงคลิปย่อยๆตอนตอนช่องสามและช่องนี้นะครับจะเป็นคลิปรวมนะครับก็ลองไปติดตามเอาละกันว่าสถานการณ์มันจะเป็นยังไงเฮ้ยทำไม ปีนี้มันต้องตรงกับ ตรงกันพอดีนะครับกับสถานการณ์ อีกห้าสิบปีก่อนหน้านั้นนะครับทุกๆห้าสิบปีจะมีการคอลแลบแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจ ตลอดเลย เอาแหละในสถานการณ์ตอนนี้ สู้นะครับ เป็นกำลังใจให้คุณและหวังว่า เงินสกุลดิจิตอลเนี่ยจะมาเปลี่ยนชีวิตคุณจริงๆนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ กลุ่มนะครับ Amazing Moon Story นะครับเราก็มีกลุ่ม Bitcoin Ethereum ด้วยนะครับ Luna นะ ทักมาที่เพจได้เลย และก็อย่าลืมนะครับที่จะติดตามด้วยกัน อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะ เพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ